ไหมไหมบอกอันแซ่บๆไหมโอ้ยนี่
ก็ปั่นครับ
ว้าว
นี่นี่
ก็ปั่นถูกเนาะ
นานๆมีปาร์ตี้ครับ
มา
เทปูลงเลยไหมจะได้ไต่
ผม แล้วก็เมนูชอบด้วยครับผม แกงผักขี้เหล็กใส่หนังโอ้ย
เงียไปเลยเดี๋ยว
ปูใส่กระด้ง
อันนี้ครับ
มานี่ตับนี่
ฝีมือพี่หนึ่งเองนะผม
เออจะตับมา
จ้ะคนได้แล้วใช่ไหม
ช่วยช่วยช่วย
ครับ
เออถอยมา
สูตรทางใดครับ นครนายก
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สูตรไหนอ่ะ
โอ้สูตรออสเตรเลียครับ <laughs> พี่มันอยู่ออสเตรเลียนะครับผม ผักขี้เหล็ก
มีอะไรก็ใส่
ผักขี้เหล็กคืองามเลยครับ
ไปตั้งใจก็ได้หลายแต่ตับไหม
ซื้อมาได้ใส่ครับ
<laughs> เก็บมาจากสวน
ไว้จะมาสิ
โอ
ไอ้เบ่า
บัจจุบัน
้เก็บใหม่ๆเลย
ซื้อตัวเลย
พัน
แสดงว่าฝีมือ
ซื้อพันเดียว
ใช่ โอ้รสดีนี่รู้สึกว่าจะเป็นก้อนละ
อ๋อตับงามอยู่เลย
ขากล้องดีๆกูก็ว่าใส่กูไปขายกิน มันบอกเฟ
ไอ้เก็บตัว
ขายกินได้หรอ
จ้ะ
โอ้ยหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน
อืม โอเค
ผมยังได้ไอโฟนอยู่อย่าง
ไอโฟนสิบสาม
สิบสี่ครับ
ออกมาแล้วบ่สิบสี่
ครับ
ขายหน้าอะไรกันที่
งานขายหน้าเมียก่อน
คมปะ
เอาไหมเป้ยิบไหม
เอ้ยอยู่เหรอ
นั่นมาแล้ว
โอ้ยมันใส่
ขอไอ้ถ้วย
อะไร
เจ้ามาสาพอดี
ผักหน่อยจ้า
เซฟไส้จัดเห็ดดอกใหญ่มาโชว์ของครับผมเห็ดตะไคร้นั่นนี่
โอ้ดอกละห้าสิบเนี่ยออกมาเหมือนกัน
ว้าย ถ้าตำกินผู้เดียวอิ่มได้นี่ครับนี่
ไว้ที่จำเปรี้ยวนะ กูก็ยื้อใส่ยื้อใส่ยื้อ โอ้โหเนี่ยไป
สูตรเลยเหรอครับนี่หน่วยอ่อนๆสิครับผมกินกับก้อยกับลาบ
เอาไปเลยครับ เลย
กับผักเม็กก็มีครับผม เข้ากันเลยเลยนี่ โอ้มีปูด้วย
ว่าแต่กูมาได้งานตัว
ตัวย่านคือมือนี่บ่กล้ากินดิบ
ไว้เอา
จุก็ได้
จุบอ
มื้อคืนนี่ คืนนี่พลาดครับผม
พอใบ
เป็นวันศีล
อืม
ถ้ากันขึ้นวันศิลที่เมื่อคืน บอกแล้วอ่ะ
<laughs> เป็นไงครับผมเนื้อทางนี่แซ่บบ่เนื้ออีสานกาฬสินธุ์
อืม
ผมว่าน้ำบัววันสำหรับเนื้อแหละครับผม
แซ่บ
ว่าแต่ตรงไหนโลสามร้อยพุ่นเนาะ
อืม
เอาอันสามสิบกีบผมมีได้ตัวนี้
มีมี
สมปองว่าตัวอีตายวะ มันมีสามสิบกีบ
ผ่านบ่โหแข็งเพียบเลย
เงียบกิ๊บ
เนื้อบ่ข้าวพร้อม
เขาเอิ้นหั่นบางๆสิครับ
ยังบอก เอาเราแล้ว
หนึ่งหนึ่งตอนเช้านะครับอาจจะบ่ฮ้อนปานใด
เขาอยู่แล้ว หอมปะ
นะเขาจะตึงเขาเฮียน
โอเค
Luk Esan เลยเหรอครับ
อืม
อาจจะสีไม่สวยนะแต่บ้านๆ
จะบ่สวยจะนิ่ม
ครับ
ของนิ่ม
อยากกินข้าวหอมๆเนาะ ข้าวใหม่เนาะ
ๆนี่ล่ะแซ่บแล้ว
อืม ต้องมาเดือนธันวาใช่ไหม
ลองแล้วนี่
หนูไม่ต้องสับละเอียดนะจ๊ะ
ไม่ว่า
เอาไปกินน้ำเขาอยู่อีนี่
บอไม่ต้องสับละเอียดถ้าสับละเอียดมากมันไม่อร่อย
นี่
พี่พี่มันจะก้อยสูตรปลาแดกให้กิน
จริงๆใช่
<laughs> คืออยู่ได้เหรอครับลองเลย
เอาจะก้อยสุดประแดกจริง
เออ
พอแล้วครับ
ๆพอ
ใส่ยังวะ
เขาเอิ้นขอบกระด้งครับนี่
เอาเขา
แชะไหม
ไป
บ่แซ่บ
แล้วก็ที่กระตับสดมา
สามกษัตริย์
ต้องไปลองแล้วก่อนพี่วันจิก้อย
เออใส่ตะเกียบมันมันสิง่ายกว่าใส่มือเฮาอะนะ
หอมมาที่นี่
มันจุบจับจุบจับเลย
มันงามบ่อีกเลยมันคงไหม
ผมใช้ตะเกียบกินหอม
มีหน่วยหน่วยมันงามหน่วยใหญ่ทำ
เออ
ไปลองแล้ว
ขาตัว
อืมนี่คำใหญ่ๆ
ที่เก็บมานี่
เฮ้ย คนที่พร้อม
บ่ใส่กันสั่นแน่มือ
ตับตับตับ
เอาเบียร์ โอ้กันสันบ่มีแล้ว
โอ
พลาดไปแล้วกันสัน้ เรียบร้อยเข้าปากบ่เนาะบัดนี้เข้าดังแล้วเนาะ
ถูกมาเนาะ หลุดน้ำกันน้ำครับ
เรียบร้อยเข้าดังมาดิโอ้เข้าปากด้วยสัน
ฮะ
พริกพริก ยำเกือบท่าน
ชอบมาก อืมชอบเลย
ยังเสียบ
แซ่บอีหลีแล้ว
เบียร์ที่เรา
จุ
อืมผลเบียร์ขึ้นเหล่าคนจะนั่ง
เอาห้างหุ่นมังกล้วยพุ่น
อ่ะอีกคำอีกคำ
วิ่งรัว
เขามิกเขามิกเขามิก
ห้างเม็ก
เกลือครับเกลือ
จำไป
กินกับเขาครับมากินกับเขา
ยานอยู่เลยอยู่นะสองคำ
แม่นกูบ่นอนเลยรุ่นนี้ แต่รอครับยังไง
น้ำบลาดเลย
ก้อยก้อย
ก้อยครับทางนี้ ลงไปแล้ว โดยเชฟมือแม่อาชีพ
ลงไปแล้ว เชฟธรรมดา
เจ็บมาจากออสเตรเลีย
ออสเตรีย โคลีโคลีโคลี
เลยแซ่บ ใส่น้ำปลาแดกสักหน่อย
มาใส่น้ำปลาแดกความบาด
ไม่เยอะ
โจเออผมจะได้การครับผมมา
ตะกี้ใส่น้ำปลายัง
ลูกบอกว่าบ่เคยกินน้ำ
ยังครับยังยังยัง
ใส่น้ำปลาแดก
ใครอยู่บ่ลืมสุรสเคยปีใส่สุรสไปป่ะที่ลุงหญิงเนาะ
ใส่แล้ว
แถมด้วย
กำได้ดำนะ
ใส่เลือดป่ะ
ใส่เลือดปะ
ลอยกันเลย
มา
ใส่ครับใส่ยุ่ง
เอาชิมซะก่อนเดี๋ยวจะเอาเลือดใส่
ก้อย
แซ่บแล้วครับ
ก้อยต้องใส่
ไว้
ไม่ค่อยแซ่บ
บอกว่าผมเห็นปรุงก็รู้แล้ว
โอ้หอมไปข้าวคั่ว มีป่าได้ลงเลย
โอ้ใส่หมดเลยบ่ มันหลายบ่
บ่หลายครับเอาลงรถ
สดเลยเป็นตัวแห่งนี้เนี่ย
เลือดโกโก้ได้เลย
โอ้มันเยอะไป
ละเอาหน่อยละก็แล้ว
เรียกคู่ว่ากินเสียบ
เอินไหมเอินไหม
เฮ้ย
เอาจาน
เอินน้องๆ ทีมงานก่อน
อมเนื้อ
เอาเอาให้จักหน่อยดูว่ามันรสชาติแบบใดล่ะอ่ะ
เอาไป
จะได้ใส่น้ำปลาหรือยังถูก
เป็นไง
บุขมบุขม
บ่ขมบ่
เอาจานอันนี้
ใส่เลือดเลือด
ใส่เลอะๆเหรอ
เอาอีหยังก็ไอ้เปียเนาะ
ความลงแซ่บเลย
มันดีขนาดนี้
โคราชไป
ลงไปแล้ว
เดี๋ยวเริ่มกันไปกินไก่ยั่ว
เสร็จเรียบร้อย
เอาเขามาแต่ข้ามไปเลย ว้าวน่ากินตอนนี้ครับผมสูตรใส่ปลาแดกแต่บ่ได้ใส่หลายปานใดป่ะครับ
ป้อนกันได้บ่
ใส่นิดเดียว
อืมแต่แซ่บอยู่ครับ
ตายเปลี่ยนลุยก่อนเลย
แฮมเอาแฮมไป
ข้าวเหนียว
ลองครับครับ
ครับ
เก็บใบกอกมาแต่หน้าบ้านนี่ครับนี่ที่เด็ดเลยเลย เตรียมผักแล้วเด้อพริกได้ไหม เกษตรก็สดๆครับตรงนี้ครบเบิด
กินสิดีเด้เนาะบรรยากาศเนาะโอ้
ครับ
ครับผม
โห
นี่แหละ
นะครับนี่แหละคือผมก็ยุ่งสิแหละ
ไอ้มา ไอ้มาเที่ยวคือพี่เราลองประทับใจจริงๆทุกคนเนี่ยพี่ครับ
แม่นอยู่
แต่ว่าติดโรคโควิดนี่โอ้ยมวนเมาซุมื้อ
เนาะ ถ้าติดโรคโควิดมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว
โอ้โหครับผม
เป็นหนี้ก็แห้งยังติดโควิดอีกอยู่
ปีหนึ่ง สุดยอดเลย นี่แหละอังภาษามิตรภาพของแท้
นี่จะฟานเท่านี้ป่ะสัตว์ ฮะ โอ้จานไหม
มาครับรอบนี้จะสิลองครับ
จานโอเค
นี่ไหมมาล้างจานนี่เอาไหม
ยอดบัก กอก
เจ้าพูดจานนี่นี่ไหม
แซ่บบ่คือจังบ่
จานไหน
นี่นี่มาเอาจานนี่
กินแล้วก็ยังมีติมซิมกันทุกคน
ครับ
กิน ว่างฮะ
อืมได้อยู่ครับผม
บ่แซ่บก็ต้องบอกแซ่บ
ผมอมลำ
นี่เดี๋ยวพูดเปลวจานให้อยู่นะ
ครับครับ อืม ลึกลับดี
มากระเด็ดไหม อ่ะ
ก็เอาพริกกลับ
อืมพริกหน่วยเด้
นั่นเดี๋ยวนู่น
มามา
พริกหน่วย
น้ำบะเล่ง หรือ
กูพี่จะตับหุ้งมาเนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้
ค่อยนี่แหละจะตำให้
ไอ้ยรู้อยู่
อืมผู้ไหนบืด
เบื่อเบื่อเก็บมาต้นเดียวหน่อยเลือดไป
มาเดี๋ยวจะตำให้
เจ้าครับ ฝีมือ
ลูกโดดใส่นะโอ้
อืม อืม อืมเอาเข้าไปอีก
โอ้ย
มีเงินเด้
ต้องมีจักหน่อย
โรงพยาบาลครับใช่อยู่
มาครับน้ำพุง
ต้องมีจักหน่อย
เก็บสดๆที่สวนเลยครับนี่
มีเลยบ่ไหวเด้
ต้องเอาหน่วยใหญ่ครับตัวนี้แหละเขาดีแซ่บ แซ่บเราเสียบพันนี่
จะต้มเสียนถึงต้มอยู่ดิ
มันเหมือนจะเหนียวป่ะ
เนาะผมว่าเป็นแบบน้ำหยาบนู่นบางต้นก็แซ่บด้วยครับดูดิบางต้นก็
อันนี้หนึ่งอยู่นี่เนาะ
เหนียว
เขากินเสมอเสมอได้น่ะ
หวานงามตัวนี้
เอ็นนี่บ่ครับ
ทำไมอยู่อยู่
พร้อมแล้วก็เจ๊
ว้าวไข่ครับผม
ทุ่มนึงอ่ะต้องเตรียมตัว
โอ้ยบ่ต้องห่วง
เก็บแต่หาโมงแรง
รอสมือเล่นเนี่ย
จ้ะเอาร่วมใส่
ทานทานนี่นี่
แต่เห็ดซูชิเลย
นั่นเลย
เอานี่ก็ได้ครับเอานี่ปะ
สมตองเขาเรียกเอิญ
โอ้ยมันน้อยอย่างว่าพี่เอานี่ไหม
แต่เนื้อมันแพงแล้วก็มักตัวจะเป็นครับ
พี่เอานี่ใส่แกงเด็ด
อืม
บ่
อุ้ยวันนี้มันหัวเลยครับ
บ่เอออย่างนั้นอาจารย์
แต่ว่า อย่างมากมายมาทำ
ฮะ อร่อยดี
นี่เมนูชอบอีกเมนูครับผมกำลังช่วยกันปรุงเลย
ครับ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 
ไว้ใคร
ยอดพริกอ่อนพร้อมเจ็บใส่เก็บ
มันไม่ได้
แมนพีกรจะบ่แล้ว
มา พริกไก่อะก็มี
ส้มตำ
หัวมันตัวเองมัน
เอ้า
ที่เด็ดเลยนี่ครับแต่เนื้อเหลือโอ้ย
ได้
ขีนล้วน
เอาเขาบอกลง
แล้ว หลาย
เดี๋ยวเอา
ออมเนื้อครับผม
เมนู
ยางระเบิด
มีแบบเสือพร้อม
สายหมดสายเนื้อสายจุ
ยังบ่พออีกถ้าคำขาดบ่ได้เลยออมเนื้อต้องมีขี้เพียใส่
พี่แมวชอบจุ
แมวชอบจุแต่ว่า ตอนนี้กินไม่ค่อยได้
อืม
ไอ้เป็นมือเป็นไอ้นี่
แต่ไข่ทุบๆแบบนี้แหละมีแบบแข็งใส่
แพ้
พี่แมวชอบจุ
พร้อม
แพ้ของดิบเนี่ย
ผักอีเลือดมันผักแล้วบ่มี
ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอ้ย
อีเลิศมีอยู่ด้วยล่ะ
มีแกงขี้เหล็ก
พี่ใส่
อยู่เฮียน
เพี้ยนไป
เอาแล้วหน้าบ้าน
โอ้ย
แกงขี้เหล็กใส่หนัง
ใส่
อยู่น้ำมันนี่ก็บ่มีบ้านเห็นเดียวเห็นอยู่ใน
ย่างไงใส่ได้เสียบ
เอาปลูกมันดับแนวแล้ว
อยู่เสียเออ
ตอนนี้
บอกว่ามีบ่
ใส่ไส้ลงไปด้วย
สายจุสายหดตอนนี้พี่แมวกินไม่ค่อยได้
ไปเรียนมีอยู่แก้ว
อยากไหมล่ะ
มันสิดับปานนั้น
โอ้ยเมนูหมักเลยครับนี่
เป็นไอเนี่ย พอกินดิบแล้วมือมันจะ
รับรองแซ่บกว่าทุกเมนู
อย่างนั้นอ่ะ
ผมลำเหรอ
ก็นี่อย่างพันดง
บ่ได้กินโดนนะ
เวลากินของดิบ
หาคนเอิ้นอูเพียอะไรครับนี่แซ่บคือกัน
มันขั้นปวดปวดขั้นขั้นขึ้นบวมขึ้นเด้อน้ำมือน้ำหลังมือ
ผมไม่เป็น
นี่นี่ลูกหนึ่งแฮมทางนี้
ไม่หลายเลยบอก
พอดีพร้อมพอดีออมพร้อม
อะไรนะ
เอาเบิดเลยสองหน่วยนี่พอดี ละ
ก่อนสายฝนตอนนี้
เนี่ยออมเนื้อต้องใส่บะเขือมันบานดีครับภาคอีสานรับรองที่หนึ่ง
พี่สรยะ
สรยา
คิดถึงนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวไปแวะเล่นที่บ้านสวนอีกเด้อ
เสียนแหงบ่
เดี๋ยวไปขอไปขอพันไม้มาปลูกอีกครับ
ปูน
เขาเคยเห็นมันอยู่
ลายอยู่เสียน
ได้เลยได้เลยครับ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะนัดน้อง
สรยา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
นู เดี๋ยวจะนัดน้องนู
มาครับ
เสียนแหเสียนแห
น้องนายไปเลยแหละ
เพราะว่ามันกลับกล้องไม่ได้นี่ตัวเอง
ป่าอยู่หันโคตรเยอะเลยล่ะเปไปติดใจเลยแหละ
ปีหน้า
เสียนแหเนาะ
กลับไป
เออ
เสร็จละ
โหสมตำไหมนี่ปลาแดก
ปีหน้าไอ
อ่าเสร็จแล้ว
ความ
ไอไอเนี่ย
บ้านเขาอ่ะเสร็จแล้ว
ถ้าไปไปหน้าแล้งดีกว่าช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ย
ผู้สด
เดี๋ยวนัดทีมงานทางนี้ไปทางโน้นเลย
อืมมือกินโดนครับพี่
อืมไปรวมรวมตัวกันอยู่บ้านตัวเองเนาะ
ตำหุงก็แซ่บพอดี
เขาพาไปเมื่อเช้าไปได้สอง
อะไรลูก
สูตรยายตึงได้ไหม
ที่หากินมาสำนี เด็ดใส่ใส่เอาได้เนี่ย
นะ
เน้นๆหนังเลยหนังน่าจะเป็นของยายซ่านั่นนี่ครับหนาๆแบบนี้
แต่หมดเจียน เอา
เขากำลังถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปลงยูทูบ
แต่พี่เอ็น พี่นึงบ่ใส่พริกลูกโดด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เสียงหอบไปวะ
หอมมาก
อะไรลูก
หูบร้อนๆ
ครับ
แซ่บมากครับผม
แกงมันร้อนไม่เป่าไงแกงขี้เหล็กใส่หนังอ่ะ
อืมสามากเลย รสแซ่บครับผม
ดูคลิปเหรอ ดูคลิปต้องดูคลิป Luk Esan
ว่าเสียงเอ้ย
Luk Esan ลูก Luk Esan เล่นกินเที่ยว
ฮะ
โอ้
ค่ะกำลังไลฟ์อยู่
อะไรนะ
Luk Esan เล่นกิน
มาครับ
กินยังไงก็ไม่อ้วนอ่ะอ่ะดูดูดู
เที่ยวแล้วก็ไอ้นายออนทัวร์
รอบนี้ไม่พลาดอีกแล้วนี่จองผักขี้เหล็กน้ำ
เขาถ่ายสองคนไง
แฮมสนใจ
สนใจสิชิมอยู่
เอาไปไปแฮม
ไอ้ Luk Esan เล่นกินเที่ยว
ไปแล้ววะ
ลูกมาพวกกันกับแจมพวกจันพวกหุ้งหุ้งจัน
แล้วก็ไอ้นายออนทัวร์
เอาแฮม แฮมแฮมเอาไปเซฟเอาคนคน
แล้วมันมีสองช่อง
บ่ผิดหวังครับชอบมาก
พิมพ์เข้าไปอ่ะ Luk Esan ครับครับลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ที่เด็ดอีก
ครับลูก
อืม
บ้านช่องหอนน่ะที่โป่งแตนด่วน
อืม ตอบแล้ว
ย้ายที่ย้ายที่ย้ายตำแหน่ง
เสียหรอก
ครับ เอ่อย้ายตำแหน่ง
เกิดเป็นผู้ชายต้องอดทน
โอเคโอเค
อืม เจ็บมะเขือลงไปแล้ว
เดี๋ยว ก็ขึ้นแล้วบ่
ขาดได้ผักอีเลิศครับผมพออยู่สวนปลูกแล้วมันบ่ขึ้นครับ
ในอะไร
เปื่อยอยู่เนี่ย
จะใส่ยอดพริกแทน
เดี๋ยว
ใส่อะไรอีกที่ไอ้ใช่
texture ล้วนๆแซ่บมากครับผม
เป็นเรื่องหัวเห็นไหมต้องกินแล้วไหม
ตอนนี้กำลังย่างขึ้นไปข้างบนนะครับผม
มันหรอวะ
บรรยากาศ
หมดแล้วหมดแล้ว
พวกของเสียอยู่อะ
ครับหอความมิตรภาพมือ รับรองครับเมาทุกคนขึ้นไปนั้นระวังตกอย่างเดียว
อืมเขาเอามาเอาแล้ว มีคนมารับไปแล้ว
กำลังกินปลาขาวลำพันชาติ
นี่อย่างของเสีย
ส่วนลำเบา
จ้ะ
จะบอกได้ว่าอันก่อยปู
หวานหวาน
เอาก็ว่าปูอีกพี่
บางที่เป็น
อืม
เห็นไหม
อืม
มันไหลไหม
บ่ได้ก้อย
ก่อยไหม เฮ็ดยังสัน
มันผิวต่ำหุ้งนี่ล่ะ
แต่นี่แซ่บเลยครับสุดยอด
นี่ไหม นี่นี่ก็มีไหมโอ้ของเสียอยู่วะ
มาไหม
อืม แบบแบบ
เขาเสียงนี่อยู่
ฮะ
โอ้กรุบกรุบดีเลยปู
เรียกขาเสียพ่อม ขาเสียหนู
อือ พี่แกไม่เลื่อยเลย
อืม
แต่มากินผู้เดียวหอยแซนมา
เสียสะอาดมาอย่างดีเลย
แต่ได้ครับคือว่า
เออแบ่งผู้อื่นอยู่
โอ้ยออกมาจากนี้ล่ะ
เออ
อันนี้มันเสียน้ำปลาเขาเสีย
ใช่แล้วป่ะ
เน่า
อืมใส่น้ำปลามะนาวมาเรียบร้อย
ให้กินน้ำก็ไว้เหรอ
กำลังแซ่บไข่ปลากันทางนี้
มัน
หากินไม่มีเด้อที่บ้านอ่ะ
มันนี่เดี
อืม
หากินยาก
ที่บ้านบ่มีกินเด้อแบบเนี้ยปลาเนี่ย
แม่นครับ มีแล้วปลาไข่ไข่
อืมปลาขาวเล็กๆเนี่ย
แซ่บ
ที่บ้านไม่มีนะนครนายกไม่มีกินเลย
พอดีก้อยครับ
ที่จะปลากระดีป่ะปลาสลิดที่ป่ะครับ ปลากระพงไปถือว่าจาระเม็ดไปกันวะ
มี
เขาก็บ่กินครับเนี่ยเพิ่นให้โดยเฉพาะเด้เห็น
ปลาชะโดปลา
โห
ว่าเพิ่นว่าบ่
นิลปลาทับทิม
เห็นว่าบ่กินบักพริกมันขึ้นนี่
ปลาช่อน
ผมมันกำลังหิวข้าวพอดีครับสวัสดีครับ
ฝีมือเบา
ไหนเนี่ย
สายเป๊อันนี้ออม
นี่อ้อม
นี่เอาวางนี่
อันอื่นนี่ของ
เดี๋ยวสามสิบนาที
พี่โจนึงเบิดเลย
ได้ใส่เนาะ
แล้วเขาเดี๋ยว วางให้เพื่อน
แซ่บเลยล่ะฝีมือมัน
แล้วบ่ได้โจกที่เขาซี่วันยุ่งเลย
ซิม
โอ้ยบ่ได้โจกผู้เดียวเด้อเขาเจ้าก็โจกออกมองนุ่มแล้วเนาะ ขอบขอบมันแข็งเลย
อันไอ้ยังก็อันเพิ่นว่า
เก้าอี้มาเนี่ย
แม่โค
เออ
มันเขาว่าสิบ่ตุ้มพี่ตุ้มน้องบ่อันมันจกขอบบ่เขาว่ามัน
แม่โค เกี่ยว
อืมเออ
แข็งเขาว่ามันสิไปจกขอบกินยังไงเขาว่าจกกินตรงกลางตัวหมองบ่แข็ง
อืมอ้อมอ้อมเนื้อ
เอานะโจแน่นี่
ยอดเลยครับ
นี่นี่ย่างไว้ไม่พร้อม
อืม
แต่อันนี้ฉันลองอยู่ขอลองก่อนนะโอเค
โอ้สุดยอดเลย
นี่ลูกโดด
ลูกโดดป้อมไม่นู่น
เบี้ย
เออ
นี่อะไร
ติดใจ
เป
แม่
เลย
เปเป
มานั่งพี่มา
ครับครับครับเดี๋ยวผมมัน
นั่นเก้าอี้
คือมาลองใส่ใบกะเพราเนี่ยวะ
จี้หนังอยู่บ่
เฮ้ยมันบ่เข้ากัน
มา จี้หนังมายำปุดๆเนาะ
โอ้โห
มาแล้วใหม่
เกิน เอาวะ
โอ้โห
ฮะ
พี่ก่อนนะ
เอาตามสบาย ตามสบาย
มึงจะเอาเฮ็ดมึงจะเอาเฮ็ดใต้มึงจะเอาเฮ็ดใต้
โอ้ยพี่ของแท้เขายังบ่วายอย่างเลย
ตามสบาย
ว้า
อืมเรื่องของผมกับมีกันครับ
เอาซะจัดไปก่อนครับ
อ้าวชนชนพริก
บ่แม่นต้องบอกสายันมาไหม หน่อยไหม
เออเออแมน ว่า Luk Esan อันนี้เล่น
เฮ้ย สิบหน่วย
อืม
นัวนัว
ซ้อนเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
เกลือ
แกใส่มันบ่ฮะ
นัวลึกหอมขี้เพี้ยครับ
ดูหัน หน้าอันรีสอร์ทบ่ให้
อืม อืมไปเดี๋ยวเบิ่ง
บ่ เฮ็ดแกอยู่หั่น
ในการเลยไม่รู้เนี่ย
แซ่บแซ่บ ขาดพริกบ่ได้เลย ฮะ
พริกพอดีกรอบ
พริกสวนนี่บ่
ครับเขาให้สุกกันก่อนบ่เผ็ดแห้งครับผม
กันสั้นเซฟเซฟจับมือกันไป
พริกอยู่สวนบ้านนี่บ่
เซฟเซฟ
ครับ
เซฟจับมือไปเซฟ
น้ำเปล่าเลย
ด้วยเว้นมานั่งทางนี่
ครับ
กลัวกลัวเขาไม่รู้ว่าป่วยใช่ไหม
โอ้
ถุงยากลัวเขาเรียกกินเนี่ย
ไอ้ไม่ก็มาครับผม
โซล่ามากินกินยากัน
เหมือนมันติดโควิดมากกว่า
กินอยู่งานได้ก็ได้
แม่
มากินอยู่
ไม่
แต่ละคนมา
กลัวไม่ใช่กลัวเขาจะเรียกว่าดึกเอาป่ะเอาสักแก้ว
มามาเซียนจุซิมปีมื่นพี่โจนึงกันนะ
เอามาชิมดู
ก้อยสูตรใส่ปลาแดกเลยนี่ไอ้บ่าวร้องหรอบ่
นะครับ
โอ้แซ่บจริงครับ
สูตรใส่ปลาแดกเด้อ
ออมมีครบทุกอย่างถึงแซ่บไปเลยออมมีครบทุกอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ไม่ได้กินข้าว
แกงขี้เหล็กก็ใส่ปลาแดกเด้อปลาแดกแกตึงเด้อ
แกงขี้เหล็กสุดยอดเลยครับแฮมเมื่อกี้นี่ญาติกันเลยชิมก้อยสด
ก้อย
ให้กับเขาเก่งทุกคน
พี่โจหนึ่งสายเหนื่อยแล้วไอ้ไม่ไม่ต้องห่วง
ตกขาว
โอ้ครับปลาแดกที่ตึงเสียงกำลังเก็บมีบ่งหวานอยู่ด้วยเชฟเอามาเผาไฟอีกหน่อยนี่เหมือน
โอ้ใส่ปูน้อยครับ
ผ่านปะปลาแดกจะดึง
ไอ้งานเนี่ยผู้ท่านกินอยู่ผ่านหนู
เราสีกแล้วกิน
เดี๋ยวมันจวดได้ปะ
ขึ้นมาอีกเลยอ่ะให้ผมมึงครับ
โอ้ยยังว่าต้องใส่บใส่ปลาแดกต้มน้ำแล้วก็ใส่ตอนปลาแดกจะตึงน้ำจบเลย มาแล้วที่นี่คุณหมอแซ่บครับ
มักบอลเซอร์วิสครับ
มาอย่าไม่เห็นคนไข่ปะ
เยอะกินเนี่ย
จะน้อยคนไข่เริ่มงอแงเด้ ได้ที่จังหน่อยเนี่ยคนไข่งอแง
แซ่บครับ
เขาปุ่นวะปุ่นมันหลุดเส้นวะ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไทย
นี่เนื้อย่างครับผมเนื้อเนื้อสเต็ก
ดีเลย
ฉีดยาให้ตายไปเถิดหมอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไทย
การในการครับ
ลาพุ่งเขา
เดี๋ยวเอาข้าวมากินกันยังไง
คนคนเป็นยังไงคนทนอยู่
พัวลงนี่แล้ว
โอ้มีมันดิไว้ต่อคิดกับ
บอกเลยมีแต่ต่ำหุ้งกับก่อย ต้องหัว
กำลังคั่วบักบก โอ้บักบกหลายพวดเอาไปออยไฟเลย
เออไทยบ่ได้
เอาอยู่บ้าน
มันจะค่ำนะครับกินบักนาวสวนผมนะนี่
โอ้ไม่เลย
เล่าออกมาเลย
กินเพชรบ่ได้บอก
กินเผ็ดไม่ได้
ไม่ได้โดนเพราะครับ
และอีกอย่าง เดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยว
ให้ใจกูอิ่ม
บักบกกับ
เชื่อกดออกให้ได้
พิซซ่าสูตรเอิญครับผมโอ้แมน
เอา
เขาเอิญบาร์บีคิว
อย่างเนาะบัดมาหมักใส่กันเนาะบัด
นี่แหละเนื้อหั่นจุ
เชียมเชียม
อย่างสูตรได้นี่
จ้าเอาเลยนู่น
เพิ่นบ่กินเผ็ดเพิ่นบ่กินเผ็ด
บอมัน
เอาเลย
มันเป็นแค่เดียวเดียวเลยครับเนี่ย แซ่บเลยเด้นั่น
อย่าอย่าอย่าไปยายาจะหอดได้ปีเลยเฮียได้เด้
บ่แม่น
มายามายาอยู่นี่บ่ได้เดี๋ยวยาเด้อเอาสักวันเด้
มาก็ให้มาลองกัน
เสียบเสียบเอาไปสักวัน
มามา
มาได้ปีเฮียได้นี่ มายายาอยู่นี่
นี่ลีว่ะรู้ใจกันนะ
ว่างเบิ่งทั้งวันต้องเลยกันอยู่
นี่ว่านิ่งแบบเด้อ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆนัว
ใส่กับปากกาเลย
เอางืองือไงอยู่นี่
ยากกันเต็มเลย ทำลายเลย
โรงแรมสิบดาวไม่ได้กินเมนูนี่
หอมหอมหอมดี
อืมรายการเลย
ๆหัวผู้ดีเลย ไหล
ตัวนี้การยังเคย
วันนี้ได้ได้ควรเนี่ยอย่างแบบ
นั่นเนี่ยดิบ
ยังครับเอายังเราบ่
แล้วทำหามูบ่อยากน
เอามากกับเบิด
อันแจ๊บกับ
ผักบกคั่ว
แจ๊บเป็นนี่นี่อันนี้เมนูใหม่ๆอืมบ่แจ๊บแล้วตัว
ที่หนึ่งเลย
หาเห็ดไหม
เผ็ดถั่วครับกับแกมที่ดีบำรุงสมองพอ
ำยังก็อัลมอนด์บ่
อืมอัลมอนด์อีสาน
เนี่ยครับหมออีสาน
นี่แหละ
หมักโบก วันนี้
จ้า
ส่งต่อกลับบ้านแล้ว
พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วจ้า ตอนเช้า
สนุกไหมครับวันนี้ทางนี้
สนุกขอบคุณนะที่ที่ดูแล
คุณพี่หนึ่งมาเที่ยวดูแลน้องๆด้วยครับผมทุกคน มีความสุขมากครับวันนี้นานๆเนี่ยร่วมตัวกันแบบนี้ เรื่อยๆเลยทำแตงไข่ต้มหมู
ไทยคลิปเอาไปเอาไปไปให้คลิปอ่ะเอาไปเอาไป
บุรีบุรีเอาดูดิ
แบ็คเมย์แบ็คเมย์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเหล่าน้ำแฮมกันนะครับผม
มันไม่เอาเราแล้วมาแบบเดือกต้มแล้ว
บุรีบุรี
เดี๋ยวให้น้องต้องมาลูกมาเต้นนะ ต้องเจออีกต้องเจออีกตัวหนึ่งของเรา
ความ
สาวนครร้องได้นะคะ
ใช่จะไม่เอาหน้า เพราะแต่ก่อนเพื่อนเดินอยู่ไม่ได้เหมือนอยู่ไม่เซ็งแม่บนยังยังแม่บนยังยัง ว่าไข่ว่าก้อนแม่เต่า